สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาพบพ้อเช่นเคยครับผมกับช่องรา เชนทร์ได้เบิ้ดครับ มื้อนี้พามาเบิ่งพิธีบวงสรวงพญานาคครับเนาะ
วัดจะได้ช่วยกันเจริญไปด้วยกันนะ
บ้านสร้างสะแบงครับผม
สู่วังวัดบ้านสะแบงเราแล้ว
อยู่บ้านครับ เพิ่นบวงสรวงพญานาคครับ
มั่งมีศรีสุข สมบูรณ์พูนสุข เจริญเจริญเนาะ เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญ ปู่ได้เปิดหน้าที่การงาน เปิดบารมี ได้ขึ้นมาดูแลพุทธศาสนา บ้านสะแบงก็จะเจริญด้วยเนาะ มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเนาะ สิ่งที่จะมาแทรกแซงไม่ดีก็ให้อันตรายหายไปนะ เหลือแต่สิ่งคุณงามความดี วัดวาบ้านสะแบงก็ได้เจริญ ก็ได้สร้างเสนาสนะที่ภัตตาหารให้แล้วเสร็จสมบูรณ์ จะได้ไว้ใช้ให้ญาติโยมเนี่ยได้มาใช้ทำศาสนกิจเกี่ยวกับพุทธศาสนา วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อรองเจ้าอำเภอโพไซของเรา วัดนาลังวา ท่านก็เมตตามาถึงวัดบ้านสะแบงของเราแล้วครับ ก็นิมนต์ นิมนต์ด้วยความเคารพครับ เดี๋ยวพิธีการก็ได้ให้โยมพ่อพระนายกเนาะ สมาทานศีลห้า รับศีล แล้วก็สวดชยันโตเนาะ ได้ปรึกษาพระมหานิยม เจ้าพิธี ทำการพิธีแล้วเนาะ ให้สวดชยันโตก่อนเนาะ สวดชยันโต จุดสวดชยันโตด้านล่างศาลาเนาะ ก็ญาติโยมที่อยู่บนศาลาก็สมาทานศีลห้าพร้อมกันเนาะ สมาทานศีลห้าพร้อมกัน แต่พระสงฆ์ที่พระอาจารย์ชินกรได้นิมนต์อาราธนามาสวดชยันโต ให้แก่ปู่พญาองค์อินทร์เนาะ เสร็จแล้วแล้วก็ได้ทำพิธีบวงสรวง บวงสรวงปู่ โดยพระมหานิยม เจ้าอาวาสวัดโนนศิลาอำภา สองคอนเนาะ เป็นเจ้าพิธีทำพิธี
โอ้ย เอาส่ำหนึ่งครับพ่อ
แล้วก็ญาติโยมก็เสร็จพิธีก็ถวายภัตตาหารเพลเนาะ ถวายภัตตาหารเพลกับสงฆ์หมู่ใหญ่ร่วมกันเนาะ บุญร่วมกัน
ครับ ในโอกาสนี้ พญาองค์อินทร์มุนินทร์นาคราชนะครับ ที่จะได้สิงสถิตณบริเวณแห่งนี้ ขอบารมีปกปักคุ้มครองพวกเราทุกคนทุกท่านนะครับ จงสมบูรณ์ด้วยความสุข ลาภยศสรรเสริญทุกประการนะครับ ด้วยเวลานี้นะครับ ยังมีเวลาในการประกอบพิธีนะครับ
ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับเนาะ ผมขอบคุณครับ